สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกันต่อนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมาต่อกันในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในวันออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับในการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่1กุมภาพันธ์2568นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทบทวนมาทำความเข้าใจกันเลยนะครับการปฏิบัติหน้าที่กรรมการประจำหน่วยในวันออกเสียงลงคะแนนทีนี้เรามาดูในขั้นตอนตามคู่มือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในวงเล็บที่3นะครับการออกเสียงลงคะแนนเป็นการปฏิบัติในวัน ใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งแล้วนะครับ การออกเสียงลงคะแนนเนี่ย กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับหรือกปน.เนี่ยผู้ที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้ง ตามระเบียบข้อ141และข้อ146มีหน้าที่อย่างไรบ้าง ผู้อำนวยความสะดวก ซึ่งเป็นกรรมการประจำหน่วยนะครับหน้าที่ของท่านก็คือ 1คอยแนะนำให้ผู้มีสิทธิ์เนี่ย ตรวจสอบรายชื่อ และก็ให้จำลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเขาปิดประกาศเอาไว้ ที่ป้ายหน้าที่เลือกตั้งนะครับให้ตรวจสอบว่ามีชื่อหรือไม่ให้จำลำดับที่เอาไว้นะครับ 2. แนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเตรียมหลักฐานแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีอะไรบ้างก็ได้แก่ 1. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้นะครับหรือ 2. บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายมีเลขประจำตัวประชาชน13หลักของผู้ถือบัตรที่ยังไม่หมดอายุก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีการแก้ไขเพิ่มเติมให้สามารถใช้การแสดงตนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะครับ 3. แนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเข้าแถวนะครับเข้าแถวใช้สิทธิ์เลือกตั้งจัดระเบียบก่อนเข้าไปในที่เลือกตั้งรวมถึงการอำนวยความสะดวกออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการ ผู้ทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ แล้วก็ 4. แนะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกรณีที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้เฉพาะ สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นถ้าสมมุติว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้แนะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับนี่คือหน้าที่ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ที่ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการ ปฏิบัติ นะครับในการปฏิบัติในการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ ในการเลือกตั้งอบจ.กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อเนี่ยทำหน้าที่ดังนี้นะครับ 1. ท่านก็คือมีหน้าที่ในการรับบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานอื่นจากผู้มาแสดงตน รับหลักฐานที่เขานำมายื่นแสดงตน 2. แล้วเราก็จะต้องตรวจสอบบัตร นะครับตรวจสอบบัตรที่เขาใช้แสดงตนเนี่ยกับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในสถ.พท. 1/5 นะครับ 1/5 เป็นแบบบัญชีรายชื่อนะครับตรวจสอบว่าเลขประจำตัวประชาชนและชื่อสกุลเนี่ยถูกต้องตรงกันหรือไม่ นี่ขั้นตอนที่2นะครับ 1. รับเอกสารในการที่ยื่นแสดงตน 2 ตรวจสอบนะครับ 3. เมื่อเราพบว่าถูกต้องตรงกันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือผู้ใดทักท้วงกรรมการประจำหน่วยก็ควรที่จะใช้ไม้บรรทัดนะครับใช้ไม้บรรทัดทาบ ให้ตรงกับรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อความ ชัดเจนป้องกันความผิดพลาดนะครับควรจะใช้ไม้บรรทัดเนี่ยทาบลงไป แล้วให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตามแบบสถ.พท. 1/5 เอาไว้เป็นหลักฐาน ในกรณีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ ก็ให้พิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือข้างขวา ก่อนนะครับถ้าไม่มี นิ้วหัวแม่มือข้างขวาก็ให้พิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือซ้าย เริ่มที่ขวาก่อนถ้าขวามีก็พิมพ์ไม่มีให้ใช้หัวแม่มือซ้ายถ้าไม่มีนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง ให้พิมพ์ลายนิ้วมือใดนิ้วมือหนึ่งแทน หากไม่มีนิ้วมืออยู่เลยเนี่ยก็ให้ได้รับการยกเว้นและให้หมายเหตุว่าไม่มีนิ้วมือในบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสถ.พท. 1/5 ถ้าไม่มีนิ้วมือเลยนะครับแขน อาจจะแขนขาดทั้งสองข้างไม่มีนิ้วมือเลย กรรมการก็หมายเหตุเอาไว้ว่าไม่มีนิ้วมือนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่4กรรมการส่งบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานอื่นให้กับกรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง ผู้บริหารท้องถิ่นก่อนนะครับ และแจ้งให้ทราบด้วยว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสถ.พท. 1/5 ลำดับที่เท่าใด ให้ส่งบัตรไปแล้วก็บอกว่า อยู่ในลำดับที่เท่าใดนะครับอาจจะจดลำดับที่ไว้ในกระดาษจดลำดับที่แล้วแนบไปพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีข้อพึงระวัง สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ กรณีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เฉพาะ ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น ให้กรรมการประจำหน่วย ผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แจ้งกรรมการประจำหน่วย ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าในการจ่ายบัตรเลือกตั้งเนี่ยจะต้องจ่ายให้ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่า อาจจะมีบางคนเลือกได้เฉพาะผู้บริหารท้องถิ่นก็มีนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยแจ้งให้ทราบเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ